สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน้อยจะมาแนะนำวิธีการทำเลขลำดับด้วยโปรแกรม Excel นะคะ คือครูน้อยต้องการจะพิมพ์เลขหนึ่งถึงเจ็ดลงไปนะคะในแต่ละเซลล์ แต่ว่าครูน้อยก็จะใช้เครื่องมือตัวช่วย ช่วยผ่อนแรงใน Excel นะคะ คือแทนที่จะพิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะใช้เครื่องมือช่วย คือพิมพ์เลขหนึ่งลงไปตัวเดียว แล้วก็ให้มันเรียงลำดับให้นะคะะเรามาดูวิธีการพร้อมกันเลยนะคะ เปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ ไปที่ตารางของเราที่เราต้องการพิมพ์ตัวเลขนะคะ ทีนี้เราก็คลิกที่เซลล์ที่เราจะพิมพ์นะคะนี้ครูน้อยคลิกไปแล้ว แล้วก็พิมพ์เลขหนึ่งลงไปนะคะ จากนั้นเราอาจจะ enter ไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วกลับมาคลิกที่เซลล์เดิมนะคะ แล้วก็ ที่เซลล์เดิมเนี่ยเราจะใช้การคัดลอกด้วยการเติม Fill Handle นะคะ ด้วยการชี้ไปที่มุมล่างขวาของเซลล์ ให้เครื่องหมายเป็นที่มุมล่างขวาเป็นรูปเครื่องหมายบวกเล็กๆนะคะ แล้วเราก็กดเมาส์ค้างไว้นะคะ กดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากลงมานะคะ ลากลงมาจนถึงเซลล์ที่เราต้องการนะคะ ค่ะอ่าครูน้อยลากลงมาถึงเซลล์ที่ต้องการเสร็จแล้วก็ปล่อยเมาส์แล้วก็คลิกที่ตัว option ที่ตามมานะคะ แล้วก็จากนั้นเลือกคำว่า Fill Series นะคะ ตัว option ที่ตามมาเนี่ยจะมีตัวเลือกให้เราเลือกให้เราเลือกคำว่า Fill Series นะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วจะเห็นว่าตัวเลขเปลี่ยนเป็น เลขลำดับให้เราแล้วนะคะ อ่ะก็เป็นตัวอย่างที่ทำได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเราต้องการทำเลขที่เรียงลำดับ เรียงลำดับยาวๆ เราก็จะทำยังไงนะ จริงๆก็คืออย่างเนี้ย ถ้าเราจะเรียงยาวๆเราก็พิมพ์ตัวเลขลงไปแล้วเราก็กด เหมือนเดิม แล้วก็ลาก Fill Handle ลงมา แล้วก็ลากเมาส์ยาวค้างไปเลยนะคะ Excel ก็จะเรียงลำดับให้เราเองนะคะอ่าพอลากยาวลงมาเป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิม แต่เรากด Fill Series นะคะ ก็จะเปลี่ยนการเรียงลำดับ ทีนี้ที่บอกว่าเราสามารถที่จะ ใช้เครื่องมือนี้ด้วยตัวเลขอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาลองทำดูนะคะ สมมติว่าครูน้อยเรียงด้วยเลขห้าอย่างนี้นะคะ เลขห้าอ่าลากมาด้านข้างก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องลากลงนะคะ ลากมาด้านข้างก็ได้ แล้วก็เลือกคำว่า Fill Series นะคะ หรือว่าจะลากขึ้นข้างบนก็ได้ แต่ว่าครูน้อยลากที่เลขเจ็ด ลากขึ้นมาข้างบนนะคะอ่าเวลาลากขึ้นไปมันก็เป็นเลขเจ็ดเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็มาที่ ตำแหน่งที่เป็นตัว option ของเขาเหมือนเดิม แล้วเลือกคำว่า Fill Series นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าก็จะเป็นค่าเรียงลำดับมาเหมือนกันนะคะ ทีนี้ทีนี้ทิปเล็กๆก็คือระหว่างที่เราลากเนี่ย ถ้าเรากด Control ค้างไว้ด้วยนะคะ เราก็จะ ทำแค่สองขั้นตอนตะกี้มีสามขั้นตอน คือขั้นตอนแรกพิมพ์ตัวเลขลงไป ขั้นตอนที่สองคือลากลงมาใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สามก็คือเลือก option ให้เป็น Fill Series นะคะ แต่ว่าถ้าเรา ลัดขั้นตอนคือเราพิมพ์ตัวเลขลงไปในเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ Copy ลากเซลล์เดิมด้วย Fill Handle ลงมาแบบนี้ แต่ว่าตอนที่เราลากอ่ะให้เรากด Control ไว้ด้วยนะคะ จะเห็นว่าไอ้เครื่องหมายบวกอ่ะ ถ้าเรากด Control ไว้จะเป็นเครื่องมีเครื่องหมายบวกซ้อนเล็กๆขึ้นมาอีกนะคะครูน้อยกด Control แล้วก็ปล่อยเมาส์ก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อย Control ตามไม่เห็นว่าเขาจะเรียงลำดับมาอัตโนมัตินะคะ อ่าขั้นตอนของเราก็ตามนี้เลยนะคะ ก็คือ จะเป็นการ พิมพ์เริ่มพิมพ์ตัวเลขลงไปในเซลล์ แล้วก็คัดลอกเซลล์ด้วยการลากเติมนะคะ จากนั้นก็ คลิกเข้าไปในกล่อง Control Option ที่ตามมานั่นเองนะคะ ให้เราเลือกคำว่า Fill Series นะคะ ตัวเลขก็จะถูกเรียงลำดับตามต้องการนะคะ ทีนี้ทิปก็คือตะกี้ที่บอกไปแล้ว ให้เรากด Control ค้างไว้บนแป้นพิมพ์ ตัวเลขก็จะเรียงลำดับให้เราอัตโนมัตินะคะ ค่ะ อ่าก็เป็นอันจบนะคะในคลิปสั้นๆวันนี้นะคะ แต่ว่าในคราวต่อคราวหน้านะคะ ครูน้อยจะมาแนะนำเรื่องเทคนิคในการเรียงลำดับตัวเลข แบบนี้แหละนะคะ แต่ว่าบางท่านอาจจะต้องการเรียงลำดับแบบเว้นเว้นข้ามเซลล์นะคะ หรือว่า ใส่ตัวเลขแบบมีจุด บางท่านบอกว่าหนึ่ง หนึ่งเฉยๆ เอ่อคือเวลาพิมพ์แล้วมันแปลกๆ อยากให้เป็นหนึ่งจุดสองจุดอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะคะ หรือว่าท่านที่อยากจะให้ครูน้อยแนะนำเทคนิคยังไงก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ วันนี้จบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ